จ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้กลับมาเตะกันอีกแล้วครับท่าน หยุดไปสองอาทิตย์หลีกทางให้กับเกมทีมชาติ แล้วเป็นยังไงจ๊ะ อังกฤษแพ้คาบ้านไปจ้ะ ส่วน ประเทศไทยคว้าแชมป์คิงครับ โดยการเอาชนะ ใครวะ นัดชิงชนะเลิศเราเจอกับซีเรีย โอ้มุกมุกมุก เดี๋ยวไม่หา ชนะซีเรียไป สองประตูต่อหนึ่งจากการยิงของชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ และอังกฤษก็แพ้คาบ้านไป แต่อีกนัดหนึ่งก็กลับมาแก้ตัวชนะได้ ด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซัดฟรีคิกอย่างสุดสวย สุดสวยครับ เทรนต์ยิงสวยมากและอังกฤษก็ได้รับชัยชนะไปและเทรนต์ก็ได้ Man of the Match ไปครับ ได้อีกแล้วครับท่าน และก็ดีใจกับโทมัสทูเคิลด้วยครับ ที่เข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษ และให้สัญญากับ บอร์ดบริหารไว้ว่า quarter final เป็นอย่างน้อยฟุตบอลโลกคราวหน้า อืมเอาอีกแล้วนะ แล้วก็ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เตะครบ ยี่สิบ ทีม สิบ คู่ครับ แล้วมีใครกันบ้าง จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลยังจะได้เป็นจ่าฝูงต่อไปไหม ผู้ท้าชิงอย่างเชลซี แล้วก็ แมนซิตี้อาร์เซนอลจะขึ้นไปเบียดครองจ่าฝูงแทนลิเวอร์พูลได้ไหม เดี๋ยวเรารู้กันครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกเวลาเตะวันที่เตะ อย่าลืมติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ไป ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ แปด ครับ คู่แรกเตะกันเที่ยงครึ่งตามเวลาที่อังกฤษ แต่ถ้าเป็นเวลาไทยก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครับ หกโมงครึ่ง คู่แรกครับจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ สเปอร์จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โอ้โห คู่นี้ครับ มองแล้วสูสีครับ แต่สเปอร์ได้เล่นในบ้าน อื้อหือผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ คู่ที่สองครับ โอ้ เพื่อนรักเราเองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผู้จัดการทีมก้นกำลังร้อนๆหนาวๆ มีใครเอาอะไรไปจิ้มนี่ปุ้งพุ่งสู่ทะยานจักรวาลไปเลยโดนไล่ออกแน่ถ้านัดนี้แพ้นะจ๊ะ เพราะว่าผมมองแล้วครับว่าเทนฮากเนี่ย เขายังให้โอกาสอีกสักสองสามนัดนะ ไม่รู้นะตามใจผมคิดนะ ถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยมันกระเด็นไปแล้ว แต่ในเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากลัวเสียเงินค่า ฉีกสัญญาค่าอะไรนะ ค่าชดเชยอ่ะสิบเจ็ดล้านปอนด์เพราะดันไปต่อสัญญากับเทนฮากเมื่อปีที่แล้ว จากที่เคยจะเสียแค่สิบล้านปอนด์พอต่อสัญญาปุ๊บเพิ่มไปเป็นสิบเจ็ดล้านปอนด์จะพบ จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้จะรอดไหมล่ะเทนฮาก อีกหนึ่งคู่ครับสามทุ่มครับฟูแลมเจอแอสตันวิลล่าโอ้โห ฟอร์มดีมากครับแอสตันวิลล่าหลังจากชนะบาเยิร์นไปเสนอเสมอแมนยูแล้วฟูแลมเนี่ยก็ ฟอร์มในบ้านเขาก็ไม่ธรรมดานะไฉไรเหมือนกันนะอ่าแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่เตะตอนสามทุ่มนะจ๊ะอีกหนึ่งคู่ครับไบรตันครับอ่านิวคาสเซิลจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของไบรตันตอนสามทุ่ม สูสีคู่นี้บอกเลยสูสีแต่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านก็ไม่ธรรมดาจ้ะ อีกหนึ่งคู่ครับสามทุ่มเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ด้วยความที่เราเป็นคนไทย และเจ้าของทีมเป็นคนไทยเลสเตอร์นะก็เชียร์เชียร์อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็เชียร์ แต่เซาท์แฮมป์ตันนี่ในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่ดีเลยกระเด็นแน่นอนจากผมดูแล้วปีนี้ไม่น่าอยู่รอดอีกหนึ่งทีมครับที่ขึ้นมาใหม่เหมือนกันอิฟวิชทาวครับ จะเปิดพอร์ตมาโรต้อนรับการเยือนของเอฟเวอร์ตัน อิฟวิชในบ้านก็ไม่ธรรมดานะอเมริคาน่าอะไรเนี่ยโค้ชเขาที่เป็นตัวเต็งคุมทีมชาติอังกฤษด้วย ก็ สูสีครับแต่ดูแล้วครับคู่นี้ฮะอิฟวิชเน้นเกมบุกรุก ส่วนเอเวอร์ตันเน้นเกมโยนยาวตามสไตล์ชอนไดกลับมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกหนึ่งที ส่วนบอสมัตครับตอนห้าทุ่มครึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ผู้มีเกมรุกที่ดุดันขนาดขาดมาร์ตินโอเดการ์ดก็กระทบนิดหน่อยอาจจะไม่รุกดุดันเหมือนเดิมแต่ก็ยังเป็นทีมที่เล่นบอลได้สวยงามเล่นบอลหวังผลได้ผลคะแนนที่ต้องการสำหรับอาร์เตต้าครับ แม่สองปีหลังมานี่ไม่ธรรมดาจริงครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้า สุดยอดมากครับ นั่นแหละฮะคู่วันเสาร์ครับส่วนคู่วันอาทิตย์ครับ วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนซิตี้โอ้โห บอกได้คำเดียวเลยว่ายิงกี่ลูก จ้ะคู่นี้จ้ะวูฟก็ไม่น่าจะสู้กับ แมนซิตี้ได้เพราะว่า ก็เปิดฤดูกาลมาก็ยับเยินนะวูฟนะแต่โปรแกรมก็โหดโปรแกรมก็โหดแล้วดูเด็กเจอลิเวอร์พูลเสร็จมาเจอแมนซิตี้ เดี๋ยวถ้าเขาไปเจอทีมระดับวรรณะเดียวกันผมว่าก็น่าจะชนะได้บ้างแล้วแหละ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้คือ ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซี บอกได้ครับ ว่าลิเวอร์พูลนั้นเกมรุกดุดัน เกมรับเหนียวแน่นกองกลาง หมุนผลัดกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับส่วนเชลซีครับเกมรุกกลางดุดัน โอ้โหน่าจี๊ดจ๊าดมากแจ็คสันโคพราเมอร์เจดอนซานโชส่วนกลางครับ ก็ไม่ธรรมดาครับเอนโซเฟอร์นันเดสกับมอยมอยเซสไกเซโด ก็ดีครับแต่เชลซีมีอยู่หนึ่งอย่างที่ผมมองเลยว่า กองหลังครับกองหลังไม่ดี เบเดชิล โควิล เอเบเนชิลเนี่ยหลุดบ่อย ถ้าจะมีทีมชนะเนี่ยเราก็ต้องมองไปที่ แต่เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันแต่ คู่นี้บิ๊กแมตช์แน่นอนบิ๊กแมตช์ที่สุด ผลการแข่งขันรูปแบบเกมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมได้ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ครับผมมาบอก วันเวลาที่จะเตะกันครับช่องที่จะถ่ายทอดสดก็ดูได้ตามนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมด้วยนะครับสวัสดีครับ